ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะอยู่ในเกม Hitman
Welcome back, Initiate. As an ICA agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways.
47 นะฮะ <laughs> อันนี้มันเป็นด่านแรกอะผมซ้อมเล่นมาหลายรอบแล้ว
Complete this exercise.
แต่ว่าทีแรกว่าจะเล่น stream ไลฟ์สด แต่คือมันเล่น 3-4 ชั่วโมงแล้วมันเล่นไม่ผ่าน ไม่เข้าใจไง ไม่เข้าใจของเนื้อเรื่องของตัว Hitman ของมันอะโอเค ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเรา อันนี้เราจะเล่นแบบ เป็นเล่นแบบจริงจังแล้วนะครับผม เราสามารถเริ่มต้นก็จะมีไขประตูล็อก เก็บเหรียญ แล้วก็เป็นระเบิด เก็บได้ เวลานั้นเรากด I ถ้าเราเล่นกับคอมนะ มันจะให้เราเลือกพวกว่าเราจะใช้พวกปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมเลือกปืนมาก่อน มีปืนกลด้วย ไอ้เหี้ยเข้ามาด้านนี้ เก็บ ไอ้เหี้ยถ้าสะพายหลังไม่ได้ว่ะ บอกเลยอ่ะ คือแม่งเห็นอ่ะ เก็บปืนได้แค่นี้เองนะฮะผม ต้องทิ้งอย่างเดียวอ่ะ เราต้องไปแบบตัวเปล่านะครับผม พกปืนเข้าไปไม่ได้ พกปืนไปมีตาย เล่นผ่าน PC มันก็จะงงๆกว่าจอยนะ กด Control เพื่อดูเป้าหมาย เป้าหมายจะเป็นสีแดง โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่า รีบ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  ดับแรกต้องเล่นตัวนี้ก่อน โอเค อันนี้เราใช้ตัวงัด จริงๆเราไม่ต้องงัดก็ได้ เราเดินข้ามตรงนู้นไปก็ได้เหมือนกันนะ แต่กูอยากงัด <laughs> กูอยากงัด ไหนๆก็มึงก้มละ กูย่องๆหน่อย ปกติผมบู๊เลยนะ จัดเลย ล็อกคอ คิวคิว หักซะ ครบเลยอ่ะ เปลี่ยนชุด โหลนเลยสัตว์ <laughs> แล้วก็ สแนปใหม่ ก็ยังไงต่อดี ลากศพ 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 เชื่อแต่มันเล่นยากมากเลยนะ การที่จะเล่นเป็นสายสืบแล้วแบบไม่ให้มันจับได้อ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นครั้งเดียวผ่านหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าผมจะพยายามเอาให้ผ่าน เพราะว่าผมซ้อมเล่นมาด่านเนี้ยหลายรอบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะซ้อมเล่น แต่ mission ผมก็อาจจะทำได้ไม่หมดหรอก เพราะว่ามันมี tutorial ที่ให้บอกว่าเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราปลอมตัวเข้าไปเป็นชุดคนงาน
And a good day to you, sir.
สวัสดี อันนี้แม่งหัวหน้าต้องคอยระวังเว้ย มันจะจำเราได้ โอเค เดี๋ยวเรา งัดห้องตรงนี้ไม่ได้วะถ้างัดเดี๋ยวมันรู้
Such an eye for detail, like the colors, the fabrics, the art.
ด้านไหนวะ แอบเปิดประตูได้เปล่าวะ
Be a shame. My sister's husband's got a model just.
ประตูนี้เปิดได้เหรอเอ้ยชอบมากเลยอ่ะ เปิดได้ เก็บนี่มาก่อน ของทุกอย่างที่เราเก็บเราอย่าไปถือให้คนมันเห็นนะ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาเลือกตรงไอเทมได้ พวกนี้มันอยู่กับเราตลอด อยู่กับเรานะครับ เชี่ยแม่งตำรวจ เฮลโหล ไปละ มันไปแล้วเว้ย อย่าลืมปิดประตู เดี๋ยวมันเห็น เชี่ยกำลังเปลี่ยนชุดแม่งเห็นพอดี เสร็จ ชาวบ้านที่ไหนเขาก็เปลี่ยนชุดกัน อันนี้เราเปลี่ยนเป็นชุดเป็นบาร์เทนเดอร์นะฮะผม แต่งชุดสีขาวๆติดยศด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะ
Hey man, state your.
What's up เราไม่สนใจ
That's enough!
อะไรล่ะ เล่นเลย ไม่ เล่นมัน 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 อีกที อีกที น็อกมัน บี เข้าไปอยู่ในนู้นไป เฉย มึงเห็นกู
Damn. Light him up!
แอบก่อน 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 มันระบุสันฐานเราได้เว้ย
Is he flanking us?
ว่า ถ้ากูโดนลุมงี้กูตายแน่เลย
Come on, beat the crap out of him! Gonna be so.
แม่งมากันเยอะสัตว์อะ ตายเฮีย <laughs> ว่าจะเล่นครั้งเดียวให้ผ่าน ไม่ผ่านซะแล้วว่ะ <laughs> ตาย สัตว์ เก็บมา เก็บมาก่อน เก็บ อย่าไปถือ ทงโทษ ไม่ดี เดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปเลย จัดไปนะฮะผม ปีน เล่นในตัวนี้ก่อนเลย นี่เลย งัด ฉับเขาให้ เอาไอ้ตัวนี้ เอาชื่อตัวนี้มา ลอกมันมา แล้วก็จับ จริงๆเราไม่ต้องไปจับลากเข้าไปก็ได้ โอเค แต่เกมมันเป็น mission ของมัน เราก็จะจับลากมันไป โอเค ได้อยู่ เปลือย นอนอยู่ในนั้นต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปก่อนนะครับผมเราค่อยมา
Hey, how are you?
ครับผม เดี๋ยวผมกำลังจะรีบไปทำงานครับ เก็บสารหนูก่อน เก็บไปด้วยเผื่อมีโอกาสได้ชิลมัน อย่าให้ตำรวจมันเห็น ตอนนี้เราไอ้นี่ก่อน มาหาโจทย์ก่อนดีกว่า โจทย์มันอยู่ไหนวะ อ้าว มันขึ้นไปข้างบนแล้วอะ ถ้าเราเล่นช้าบางที เราอาจจะไม่ทันนะ เป็นบาร์เทนเดอร์ เดี๋ยวเราต้องไปเอาชุดก่อน เปลี่ยนชุด มันขึ้นไปข้างบนแล้ว ไม่ทันว่ะ ปกติมันจะต้องมากินน้ำตรงนี้ก่อน เหี้ยตำรวจมันเดินกันเยอะมากเลยว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อน เก็บ <laughs> เก็บไว้ก่อน เก็บ เฮ้ย มันเก็บได้เยอะว่ะ เฮ้ย จริงดิ <laughs> ทีแรกผมเล่นไม่เป็นอ่ะ คือไม่รู้จะเก็บยังไงไง เดี๋ยวเล่นในตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะผม เอานิ่งๆเงียบๆไป งับเขาให้ เก็บ แล้วก็ที แล้วก็ลากมันมา จับมันแก้ผ้าแล้วก็ลากมันมา โอเค ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ยืนปกติ อย่าทำตัวเป็นพิรุธ แล้วก็ปิดสวิตช์ลำโพง เครื่องปั่นไฟแม่ง <laughs> เครื่องปั่นไฟแม่งจังไรวะ <laughs> โอเค เฮ้ย ของกูเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> มีปืนเก็บเสียงด้วยนะครับผม แต่เราเก็บอันนี้ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเราเป็นตำรวจ เราต้องพกปืน เป็นตำรวจต้องพกปืนนะฮะ เล่นในตัวนี้ก่อนดีกว่า ไอตัวนี้ไม่ ชอบเรา นี่ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ รีบเข้าไป รีบเข้าไป ไป นอนหลับให้สบายเพื่อน แมป ปิดประตู เฮ้ย อย่าทำตัวเป็นพิรุธ เก็บ เข้ากระเป๋า <laughs> ปืนกูมีกี่กระบอกแล้วเนี่ย <laughs> เหี้ยปืนกู อ๋อ ก็ยัง2กระบอกอยู่นะครับผม นึกว่าจะได้เยอะ ทำลายหลักฐานให้หมด โอเค แล้วเราก็ เปลี่ยนชุดดีกว่า มาเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไอ้เหี้ยตำรวจตัวนี้นี่ตัวเหี้ยเลยอ่ะ คือแบบแม่งมันจับเทาที่เราตายเมื่อกี้เราต้องเก็บมันก่อน เราเลยต้องเก็บมันก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนถ้าเราไม่ใส่ชุดนี้เราจะไม่สามารถขึ้นไปได้นะตำรวจที่เฝ้า มันจะไม่ให้เราขึ้นไป <laughs> นี่เลย
Back already?
บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์
Buddy, making us look bad.
มาแล้ว โอเค เราพร้อม standby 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 นี่เลยมันกำลังอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องการเล่นแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะเพราะบางทีผู้หญิงคนนี้อาจจะมานั่งตรงนี้ ประเด็นคือเดี๋ยวเราจะต้อง ตามไอ้ตัวนี้ ตามไอ้ตัวนี้ไปก่อน โอเค ก็จะมาคุยกับสาวๆหรือเปล่า
Cell phones. New one's broken too.
มาจีบ สาว
I swear to God, Callista, I think technology hates me.
<laughs>
It's a sign, Calvin.
อันนี้คือ โคตรน่า เบื่อเลยนะเว้ยแต่ว่า
You're the finest thief the world has ever seen, but things are changing.
เราต้องรอมันจริงๆนะรอมันคุยกันอะเหมือน
This is the universe's way of telling you to quit, to get out of the game while you still can.
แอบฟังข้อมูล อะไรประมาณเนี้ย หรือเราจะนัดกันไป
The sparrow
something กันดีไหม
cannot die.
You're not a superhero, Calvin. They don't exist.
Well, not with that attitude, they don't.
ไปแล้วว่ะ ไปยัง นั่งดื่มกันด้วย ประเด็นกูจะฆ่ามันได้ยังไงเนี่ยเพราะเกิดกูวางยาไปปุ๊บ มันก็ มีตำรวจข้างบนด้วย ถ้าฆ่ามันไปอ่ะคือเดี๋ยวมันก็จะไอ้นี่ไง วางยาพวกนี้กาดมันเยอะมันก็จะมองเห็นเราก็จะโดน something ยิงตายได้ โอเค ยืนล็อกแรกล็อกแรกกุมไข่อากาศหนาวไข่เย็น มึงเดินไปไหนของมึงเนี่ยเฮ้ยเซฟแล้ววะ เกมยังคงดำเนินต่อไป อย่าเช็ดโต๊ะ สกรึปไหมสกรึปไหม สกรึปไหมเฮีย สกรึปไหม รู้สึกว่ามันจะเดินอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆว่ะ เดี๋ยวรอมันก่อนดิ มันจะไปหรือไม่ไปคือปกติมันต้องเดินไปกระกาดมันอะ แสดงว่ามันน่าจะยืนอยู่ตรงนี้นานอยู่ นานอยู่เอาเรื่อง รู้สึกมันจะกระดกแต่แก้วนิ้วค่ะ ไปยังไปยัง มึงจะไปกันหรือยังเนี่ย คือมึงมองกูไงเอ้ยยืนกุมไข่ก่อนมันมองมา แย่แล้วกูว่าแม่งเป็นลูปแอนิเมชันแน่เลยวะ สักแก้วไหมครับเฮีย ว่าเฮียไม่เอาวะ เฮียไม่เอากูไปดีกว่า
Impressed.
ก่อนเฮียจะมากูขอไปเก็บตัวข้างล่างก่อน มีข้างล่างอีกตัวที่กูต้องเก็บ นี่เลยนี่เลย ตัวนี้ตัวนี้ ตัวไหนวะ จำไม่ได้วะ คือแม่งกำลังโซยอาหารอยู่ อันนี้คือห้องเก็บ ตัวสีแดงมันยังอยู่ชั้นนู้น
Respect.
ไหนวะ หาห้องไอ้นี่ก่อน ว่าไงครับ โอ้ ห้องนี้เอง ปิดประตู ปิดประตู ตีแมวดีกว่ากู นี่เลย จัดเลย ไอตัวนี้ กรอบเลยสัตว์ นี่เลยมา เขาไปนอนในตู้แช่เย็น <laughs> อุณหภูมิเย็นจับใจ ใช่แม่งน้ำซุปว่ะ มีสองอัน เก็บไว้ก่อน ค้อนกูก็เก็บ เก็บแม่งให้หมด คุณตำรวจ คือแม่งตำรวจเฝ้าแม่งหมดเลยอะ ต้องเก็บซากศพให้ดี เดี๋ยวมีคนเจอ มันยังอยู่ข้างบนอยู่เปล่าวะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงนู้นก่อน ไป ขึ้นด้านบน ต้องออกไป ด้านไหนวะ วิ่งเองลงเองนักเลงพอ <laughs>
Have you mind?
ตำรวจแม่งยืนเฝ้าเลยวะ มันไปแล้ว มันไปแล้ว ตำรวจมันหันหลังสถานการณ์เป็นใจเว้ย
Well, not just a reactor, Mr. Ritter.
แอบฟังแอบฟังมันคุยอะไร
More of a
เดี๋ยวกูขอเลือกปืนก่อน
revolution.
ต้องเก็บเสียง
50 years ahead of its time, maybe even more, maybe
ให้มันคุยให้เสร็จก่อน
over 100. I
อย่าหันมานะยังหัน
boast, but whoever makes it to market first with this reactor will become the
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย เสร็จโจรตายแบบไม่รู้ตัว ก้าวออกมาปั๊บ แล้ว ก็
Look at all those stupid
เข้าสู่ทางออกเลยดีกว่า ไม่มีทางออกสองทางวะ ทางนู้นก็ออก ด้านล่างด้านล่าง เราต้องลงด้านล่าง โอ้เดินชิวๆอ่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิ่ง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 ด้านไหนวะ ออกด้านไหนวะ เชี่ยนี่ อ้าวเชี่ยแม่งหลงทางออกวะ ด้านนู้นก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ ขึ้น ต้องขึ้นบันไดมา ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ด้านไหนวะ ต้องวิ่งตรงมาทางนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ไงทางออก เอ้ยแล้วทางนู้นคือก็ทางออกเหมือนกันเหรอ อ๋อ มันออกได้สองทาง
Hey, mate.
ออกด้านหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราออกด้านหลังไปดีกว่า ตรงตู้ลำโพงกูจำได้ทางนี้ เพื่อเป็นสเต็ปของโจรนะครับผม มันจะได้ ผิว อ๋อ จะออกไปทางรถหรือจะออกไปทางเรือ ขึ้นอยู่กับเราด้วย อันนี้คือภารกิจ แบบ
Once again, great work, Initiate.
สำรอง
This exercise is available for as long as you need.
กูเลือกไป ทางเรือ
When you are ready to advance,
<laughs> ออกได้สองทางไปทาง
you have only to let us know.
รถก็ได้ทางเรือก็ได้ สำเร็จภารกิจ วู้ฮู้ เสร็จ Mission complete ได้ทางหนูปิด มี4อันเองเหรอวะ จริงๆมันต้องมีอะไรจับหกในห้องน้ำอีกสักตัวหนึ่งอะอ๋อ อันนี้มันต้องแปลงเป็นตำรวจเว้ย แปลงตำรวจแล้วก็เดินขึ้นไป แล้วกูจะไปเอาชุดตำรวจจากไหนวะเนี่ย เข้าใจดี อันนี้คือมันหมด training แล้วก็ Final Test เอ้า จบละ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมออกก่อนแล้วกัน แล้วก็ปล่อยให้เกมมันค้างไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ